จุดตัดบ้านโพงามครับ คูบัวราชบุรีนะครับ เดี๋ยวขบวนสองหกสอง หัวหินกรุงเทพจะวิ่งผ่านครับ มาแล้วครับ โอ้โหไปยังไวครับ ที่ไปไวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษสามหนึ่งจอดรออยู่ที่บ้านคูบัวแล้วครับ จอดรออยู่พักหนึ่งนะครับ พามาชมตรง จุดตัดตรงนี้นะครับเพราะว่า จะเก็บบันทึกความทรงจำไว้นะครับ เดี๋ยววันข้างหน้าจุดตัดตรงนี้ก็จะโดน ปิดนะครับ ก็จะต้องไปกลับรถตรงสะพานตรงนู้นครับข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเรามารอชมขบวนสามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอสองหกสองวิ่งผ่านที่บ้านคูบัวสามหนึ่งก็จะเคลื่อนขบวนออกมานะครับ สัญญาณเครื่องกั้นลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนสามหนึ่งก็จะวิ่งผ่านนะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ ด่วนพิเศษสามหนึ่ง เมื่อกี้หลีกให้กับขบวนธรรมดาสองหกสองที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องมาแล้วครับ เห็นว่าเป็นฮิตาชิสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ จุดตัดตรงนี้นะครับ ตรงบ้านโพงามก็อยู่ ถัดมาทางใต้ของสถานีบ้านคูบัวนะครับ ที่ราชบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ